เข็มขัดยังอยู่ไปดูคลิปเดวิสป้องแชมป์หืดหลังเสมอ โรดศึกกำปั้นโลก WBA การแข่งขันมวยโลกระหว่าง แทง เกอร์วันต้าเดวิสกำปั้นจอมแสบแชมป์โลกรุ่นไลท์เวทสมาคมมวยโลก WBA พบกับลามอนโรดจูเนียร์ที่สังเวียนบาร์เคลย์เซ็นเตอร์ นิวยอร์กเมื่อเช้าวันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคมที่ผ่านมา เกมการชกเป็นไปอย่างดูเดือดนักชกทั้งคู่ไม่มียอมกันเปิดฉากแลกอาวุธกันอย่างดูเดือดเกอร์วันต้าเดวิสเป็นฝ่ายทำได้ดีในช่วงยกแรกๆขณะที่ลามอนโรดจูเนียร์ก็มาดีเหลือเกินมีหมัดสวนตอบโต้จังๆหลายหมัดแถมในช่วงยกที่ 9 ก็เกิดเรื่องดราม่าขึ้นหลังจากที่แชมป์โลกตัดสินใจคุกเข่าขอเวลานอกก่อนเดินกลับไปที่มุมหาพี่เลี้ยงเพื่อให้เช็ดหน้าก่อนกลับมาสู้กันต่อซึ่งทำเอาหลายฝ่ายงงกันหมดว่าเกิดอะไรขึ้นจากนั้นกลับมาชกกันต่อเกมยังสนุกดูเดือดผู้ท้าชิงก็พยายามออกหมัดเพื่อทำคะแนนขณะที่เกอร์วันต้าเดวิสก็ยังเดินบู๊ปล่อยหมัดโจมตีใบหน้าสลับลำตัวต่อเนื่องครบ 12 ยกกรรมการรวมคะแนนพร้อมประกาศให้เกอร์วันต้าเดวิสชนะ 115 113 ส่วนกรรมการอีก 2 ท่านให้ 114 114 และ 114 114 ทำให้เสมอกันกำปั้นจอมแสบยังรักษาเข็มขัดไว้ได้อีกสมัยแต่เสียสถิติชนะรวด 30 ไฟต์หลังครั้งนี้ทำได้แค่เสมอ